นะครับจากซีคูณสี่จากคุณแปดนะครับขั้นนี้มา กันมาขึ้นดีนะครับให้จานมาด มันเป็นแปดคูณแปดนะครับ
เอาดังหน้าดังหลังเลยทุกคน
หันหน้าข้างหน้า คุยบอกไป ครับจูงพ่วงขึ้นกันครับเอาขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ ของเงากำลังเริ่มแห่นะครับ สิจบดันนี่สิออกงานอยู่ประมาณสามงานครับ จุดเคลื่อนที่เร็ว บ่อยครับปวดหลังครับเจ็บหลังแห้งเลยบ่อยากจม แปดหุ้นเปลี่ยนแปดนะครับกลางสี่วันหก นะครับ ของเงาเริ่มเริ่มแห้งนะ มาขึ้นแล้วนะครับ ใช้สลักนะครับ พลังเนาะ การเชื่อมติดแล้วครับท่าน
นาง มันก็สว่างพอดี เมียใครอีกคนยังสาวอายุเจ้าก็คราวสามสิบสี่ค่อยนั่งนึกจะไปบ้านเมียน้อยชื่อทองย้อยอยู่ซอยอารี พอถึงบ้านค่อยก็นั่งกินเหล้า กินจนเมาแล้วพอหลับสุขี เมาทั้งคืนครั้นพอตื่นตึงตั้งเข้าไปหาเอวบาง มันก็สว่างพอดี ตัวคอยสิกลับอีสานเคยจากบ้านมานานแล้วนี่มาขึ้นรถที่ตลาดหมอชิด เจอมิ่งมิตรชวนไปเที่ยวตาคลี เลยเคียงคู่อยู่ด้วยกันกับคอย ชื่อบัวลอยคอยยอมเสียพี คอยละแวงฟ้าสีแจ้งจางปางเห็นสวรรค์ลางลาง มันก็สว่างพอดี ห่วยคอยว่ามันคอยนอนกอดเมียอยู่บ้านอยู่โคราชเป็นหยังจังมานอนกอดขวดเหล้าอยู่ผู้เดียว
เจม
พี่มองหน้า น้องจ๋าน้ำตาพี่ไหล ก่อนนี้เคยเห็นน้อง เนื้อทองเจ้าเคยหวานไผ่ พี่มองดู ชมตรูเจ้าโปรยยิ้มให้ โอ้หวานใจ อยู่ในเหล่านา พี่มองหน้าไม่เจอแม่ นาง อาว่าน้องมาบางกอก น้องบอกพี่ที่กองฟ้า พี่มองหน้า น้องจ๋าน้ำตาพี่ไหล ก่ อนไม่เคยเห็นน้อง เนื้อทองเจ้าเคยวางให้ พี่มองดู ชมตรูเจ้าโปรยยิ้มให้ โอ้หวานใจ อยู่ในเหล่านา พี่มองหน้าไม่เจอแม่ นาง ความที่แอคคอเดียนมันคือบ่ไป งามเอ้ยสาวบ้านเจ้าคนงามเอ้ย ดอกพยอมหอมยวนชวนชื่นค่อนคืนน้องไปยอมหมอกบนังพี่มาคอยแต่หัวค่ำมาเป็นคู่รำพี่เถิดงามงอนจะบานก็บานจะเด็ดเอากันมาไว้ใต้หมอนจะตุมก็ตุมจะเด็ดใส่ถุงมังกร ลินติงลินตีลินติงลิงตกสางหางสั้นกิ่งดิ่งสิงสาวน้อยรำวงกันก่อนย่อนอ่อนอนละสาวย่อนอ่อนอนละจุดยืนละพรจึงโยย่อนยังเดินลำละเดินกันเอ้ยลำละเดินกันเอ้ยละลาม อ้าวเข้าสู่พิธีการสักครู่เนาะ ไปบ้านหนองแคง <laughs> ไว้ใกล้ๆนี่แหละ พี่ต้องลาลาลา ลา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  ลาลาลาแล้วขอลาน้องแก้วจำจากจรในชาตินี้พี่ลาก่อนจากอ่อนจากนี้นะพี่พ่ายแพ้เขาเราไม่สมอกหักช้ำตรงต้องจากลาด้วยความรักเราไร้ค่าจึงขอลาไปก่อนเออ หยดน้ำตาที่หลังให้น้องให้สู่ทั้งสองของคู่เชยร่วมเป็นใจเดียวร่วมเกี่ยวคะเนยเป็นคู่เชยนอนคู่กันหยดน้ำตานั้นเขาหลังให้น้องก็ให้สมปองเขารักมันขอให้สุขีชื่นชีวันก็ให้สุขสันต์ ทุกวันคืนให้น้องมีสุขก็ลืมทุกอย่างเสียให้น้องคอเคลียกันสดชื่นยิ่งที่จะตรมเน ที่พี่จะตรมต้องฝืนพี่ยอมคืนเพื่อน้องยาบุญพี่ไม่ทิ้งรักจึงหลุดพ้นจนขอความจนจึงเถินตราพี่พ่ายแพ้เขาเศร้าโศกาลูกนี้พี่นา น้ำลายไกลน้องรับน้ำสังพี่หลังน้ำตาหมดวาสนาจะคิดไรน้องรับน้ำสัง
ยิ้มนะแม่ล่ะยิ้มแน่นางรับ